เมื่อวานนี้อย่างที่บอกมีการประชุมใช่ไหมคะ ประชุมพิจารณาพรบงบปี 69 ค่ะ วาระ 2 แล้วก็วาระ 3 นะคะ ก็ปรากฏว่าคุณชวนนะคะมีการอภิปรายงบนะคะมาตรา 6 เป็นงบกลางค่ะ กรณีที่มติครม.เมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา กรณีที่รัฐบาลเนี่ยมีมติเห็นชอบกรอบวงเงินเยียวยา คนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาใช่ไหมคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับเจ้าหน้าที่นะคะในการทำงาน โดยรัฐบาลประกาศเนี่ยเป็นมติ ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเช่นทหารพรานตำรวจตชด.ให้ผู้เสียชีวิตแล้วก็ทุกคนภาพเนี่ยจ่าย 10 ล้าน ถ้าบาดเจ็บสาหัสเนี่ย1 ล้าน บาดเจ็บมากก็จะเป็น 500,000 ถ้าเป็นประชาชนเสียชีวิตทุกคนภาพนะคะ8 ล้าน บาดเจ็บสาหัสเนี่ย800,000 บาดเจ็บมาก 400,000 แล้วก็มีรายละเอียดชดเชยอีกเยอะแยะเลย คุณชวนบอกว่าผมที่ต้องหยิบเรื่องนี้มาพูดนะจะเป็น 10 ล้าน 20 ล้าน หรือว่า100 ล้านอะไรก็แล้วแต่เทียบไม่ได้เลยกับชีวิตที่สูญเสียไป มันไม่อาจจะเทียบกันได้ ผมยืนยัน ผมพูดเรื่องนี้ในห้องมาหลายครั้งแล้วว่าเราเสียหายจากความผิดพลาดจากนโยบายเศรษฐกิจ จะเสียหายกี่แสนล้านก็ไม่อาจจะเทียบได้กับชีวิตที่เราเสียไปนะคะให้กับความผิดพลาดนโยบายความมั่นคง เช่นเดียวกับกรณีภาคใต้ค่ะ คุณชวนบอกว่านับตั้งแต่นโยบาย 8 เมษายน 2544 ตอนนี้เนี่ยสูญเสียเจ้าหน้าที่ทหารในกองทัพไทย และก็ประชาชนเป็นจำนวนมากมากกว่า 8,000 คน ไม่นับรวมผู้บาดเจ็บ แล้วก็คนที่ทุกพลภาพมีมากกว่า 10,000 คน เราต้องเห็นคุณค่าชีวิตมากกว่าตัวเงินค่ะ จะต้องคิดว่าความมั่นคงมีเหมือนกันทุกภาค ตัวเองเนี่ยเคยไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บในพื้นที่ภาคใต้นะ อันนี้พูดถึงพังภาคใต้นะคะ สถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ คุณชวนบอกว่าไปเยี่ยมมานะคะ ไปเยี่ยมมา แล้วก็เจอผู้บาดเจ็บเนี่ยทุกปีในภาคใต้ ทุกคนเนี่ยพูดเหมือนกันหมดเลย ว่าถ้าได้รับเงินเยียวยาเพิ่มขึ้นก็จะเป็นประโยชน์ แล้วก็มติครม.ที่ว่านี้อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกสองด้านค่ะโดยเฉพาะด้านที่รู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจ เจ้าหน้าที่ก็จะรู้สึกว่ามีความเหลื่อมล้ำแล้วก็หวังว่ารัฐบาลเนี่ยจะช่วยปรับค่าชดเชย ให้เขาได้รับเพิ่มขึ้น จะเป็น 10 ล้านหรือว่า 8 ล้านก็อีกเรื่องหนึ่ง เนื่องจากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ภาคใต้ที่ดูแลในพื้นที่สถานการณ์ความเสี่ยงอยู่นี่แหละนะคะ ก็ไม่ต่างอะไรกับทหารบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาเลย ดังนั้นคนในพื้นที่เนี่ยย่อมมีความรู้สึกว่ามันเหลื่อมล้ำแล้วก็มันแตกต่าง ก็เลยขอเรียนนะคะว่าเพื่อเป็นประโยชน์กับรัฐบาลว่าเราต้องการความสามัคคี รัฐบาลก็เรียกร้องความสามัคคี แต่ความสามัคคีจะเกิดก็เมื่อเราปฏิบัติคนอย่างเดียวกันทำให้เกิดความรู้สึกไม่ถูกเลือกปฏิบัติ ฉะนั้นในพื้นที่อื่นๆที่มีสถานการณ์เสี่ยงแบบเดียวกัน จะต้องปรับค่าชดเชยให้เท่ากันกับสถานการณ์ชายแดนไทยกับกัมพูชาค่ะ หากไม่สามารถทำได้ จะมีความคิดที่จะปรับค่าชดเชยได้หรือเปล่า ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บพอมีโอกาสนะคะใช้งบกลางเพื่อเพิ่มรายจ่ายให้กับครอบครัวได้หรือไม่นะคะคนน้อยใจก็จะได้หมดความน้อยใจ ท้ายสุดคนที่เสี่ยงเหมือนกันก็จะได้รับการตอบแทนเช่นเดียวกันค่ะผู้ฟัง อันนี้เป็นข้อเรียกร้องจากคุณชวนเนาะว่าสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้ล่าสุดเราเห็นใช่ไหมคะผู้ฟังคะว่าเหมือนกันค่ะถูกลอบวางระเบิดเหมือนกัน แล้วก็บาดเจ็บถูกลอบยิงก็มีเสียชีวิตไปก็มีบาดเจ็บทุกคนภาพไม่ต่างอะไรกับทางเจ้าหน้าที่ทางจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาไม่ต่างกันเลย คุณชวนก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำยังไงให้มันเทียบเท่ากันได้ไหม ด้านนี้คุณจ่าย10 ล้าน ด้านนี้ก็ต้องจ่าย10 ล้านเช่นเดียวกัน เพราะว่าทุกคนทำหน้าที่เพื่อประเทศเหมือนกัน ปกป้องอธิปไตยเหมือนกันเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าให้เกิดความเหลื่อมล้ำหรือว่าอย่าให้เกิดอาการแบบน้อยใจ เดี๋ยวมันจะมองเป็นสองด้านกันค่ะนะคะ นี่ทางคุณชวนเขาก็ฝากไว้ ในการพิจารณางบประมาณนะคะปี 69 ค่ะว่าอย่าให้เกิดความเหลื่อมล้ำค่ะ